หน่วยพัฒนาการเครื่องที่หนึ่งหนึ่งสำนักงานพัฒนาภาคหนึ่งหน่วยบัญชาการทหารพัฒนาได้ก่อตั้งขึ้นเมื่อวันที่23พฤศจิกายนพุทธศักราช2510โดยมีนามหน่วยว่าหน่วยพัฒนาการเครื่องที่กรปกางหน่วยที่18ตั้งอยู่ที่บ้านเสาหงตำบลหนองกลุ่มอำเภอบอ่อพรอยจังหวัดกาญจนบุรีต่อมาในปีพุทธศักราช2520 หน่วยได้เคลื่อนย้ายฐานพัฒนาการมาตั้งที่บ้านวังเกียงตำบลท่าขนุนอำเภอทองผาภูมิจังหวัดกาญจนบุรีจนถึงปัจจุบันมีพื้นที่รับผิดช,ชอบรวม4จังหวัดได้แก่จังหวัดกาญจนบุรีจังหวัดสุพรรณบุรีจังหวัดอ่างทองและจังหวัดคนครปฐมหน่วยพัฒนาการเครื่อนที่11มีภารกิจหน้าที่พัฒนาประเทศเพื่อเสริมความมั่นคง,งของชาติรวมทั้ง การช่วยเหลือประชาชนในพื้นที่ด้วยการพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมจิตวิทยารักษาไว้ซึ่งขนบรรมเนียมประเพณีและวัฒนธรรมอันดีงามของท้องถิ่นส่งเสริมการประกอบอาชีพให้แก่ราษฎรในพื้นที่รับผิดชอบหน่วยพัฒนาการคขั้นที่หนึ่งหนึ่งได้ยึดถือและปฏิบัติงานตามนโยบายการปฏิบัติราชการ4กลุ่มงานได้แก่กลุ่มงานที่1การเทิดทูนสถาบันพระมหากษัตริย์ซึ่งหน่วยได้ดำเนินการดังนี้ 1การปลูกฝังอุดมการณ์ให้กับประชาชนให้มีความจงรักภักดีและศรัทธานในสถาบันพระมหากษัตริย์โดยหน่วยได้จัดกิจกรรมจิตอาสาพระราชทา,านเราทำความดีเพื่อชาติาศาสนาและพระมหากษัตริย์ซึ่งหน่วยได้ร่วมกับสวรร่วนราชการในพื้นที่และราษฎรในชุมชนร่วมกันทำความสะอาดเก็บขยะตัดหญ้าขุดลอกแหล่งน้ำ พร้อมทั้งปรับปรุงภูมิทัศน์บริเวณที่สาธารณะและที่ตั้งหน่วยกลุ่มงานที่2การพัฒนาศักยภาพของคนชุมชนพื้นที่ให้เกื้อกูลต่อการผัน์ก,กำลังป้องกันประเทศซึ่งหน่วยได้ดำเนินการพัฒนาคุณภาพชีวิตความเป็นอยู่และพัฒนาอาชีพให้กับประชาชนตลอดจนจัดทําโครงสร้างขั้นพื้นฐานตามแผนพัฒนาพื้นที่ตําบลเป้าหมายตามแนวชายแดนประจําปีงบประมาณพุทธศักราช2560 ถึง2,569เพื่อให้พี่น้องประชาชนพึ่งพานตนเองได้ไม่ละทิ้งถิ่นฐานมีความกินดีอยู่ดีภายใต้ปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงกลุ่มงานที่3สนับสนุนการแก้ไขปัญหาสำคัญเร่งด่วนของชาติซึ่งหน่วยได้ดื่มเนินการดังนี้ 1. จัดชุดบันเทาสาธรารณภัยเคลื่อนที่เร็วประกอบด้วยกำลังพลจำนวนสชุดชูละ12นายพร้อมยุโทโธปกรณ์ ออกให้การช่วยเหลือผู้ประสบภัยพิบัติต่างๆโดยการปฏิบัติงานร่วมกับส่วนราชการในพื้นที่และผู้นำชุมชนเพื่อบรรเทาความเดือดร้อนจนกว่าสถานการณ์จะคลี่คลายสู่สภาวะปกติ 2. หน่วยได้จัดชุดติดตามมาตรการควบคุมและประชาสัมพันธ์ลงพื้นที่เพื่อตรวจติดตามและประเมินผลในการปฏิบัติตามมาตรการควบคุมป้องกันการแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา2019เพื่อลดอัตราเสี่ยงจากการแพร่ระบาด ของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา2019ในพื้นที่จังหวัดกาญจนบุรีกลุ่มงานที่4การพัฒนาองค์กรซึ่งหน่วยได้แบ่งออกเป็น2ด้านดังนี้การพัฒนาด้านอาคารและสถานที่ได้แก่ 1. ปรับปรุงซ่อมแซมอาคารบ้านพักของกำลังพลรวมถึงพื้นที่ในการจอดรถยนต์เพื่อให้กำลังพลมีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นและอาคารบ้านพักมีความเป็นระเบียบเรียบร้อยเหมาะสมกับการพักอาศัย การพัฒนาด้านสวัสดิการกาลังพลหน่วยพัฒนาการทุนเรืองที่หนึ่งหนึ่งให้ความสําคัญกับสวัสดิการของครอบครัวกําลังพลโดยดําเนินการจัดให้มีกองทุนต่างๆได้แก่กองทุนเงินสวัสดิการสงเคราะห์กองทุนเงินสงเคราะห์บรรเทาความเดือดร้อนกองทุนเงินสวัสดิการค่ารักษาพยาบาลและค่าเล่าเรียนบุตรจัดให้มีรถรับส่งนักเรียนเพื่ออำนวยความสะดวกและแบ่งเบาภาระของกาลังพลหน่วยพัฒนาการทุนเรืองที่หนึ่งหนึ่ง จะปฏิบัติงานตามนโยบายและยึดถือตามคติพจน์ของหน่วยบัญชาการทหารพัฒนาที่ว่าเทิดราชันทันสมัยพัฒนา